สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานดินฝังศพ คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังศาลากวีนิรมิตวัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานดินฝังศพคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ แปดสิบ ปี ในการนี้ทรงทอดผ้าไตรสิบไตร พระสงฆ์สิบรูปบังสุกุล ทรงหยิบกระทงข้าวตอกดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางที่หน้าโกศศพ ทรงหยิบกล่องดินพระราชทานวางที่หน้าโกศศพ ทรงหยิบห่อดินส่วนพระองค์วางบนพาน และทอดพระเนตรพิธีคำนับศพ คุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีเกิดเมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มบริษัท ที ซี ซี ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือธุรกิจชั้นนำของประเทศไทย ดำเนินธุรกิจขนาดใหญ่ ห้า สายประกอบด้วย สายเครื่องดื่มและอาหาร อสังหาริมทรัพย์ อุตสาหกรรมการค้า ประกันและการเงิน และธุรกิจเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตร ดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และตำแหน่งสำคัญในคณะกรรมการของบริษัทในกลุ่มบริษัท ที ซี ซี นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือสังคมและมูลนิธิสาธารณกุศลต่างๆ อาทิ กรรมการมูลนิธิสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ กรรมการมูลนิธิรามาธิบดี กรรมการศิริราชมูลนิธิ กรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช กรรมการมูลนิธิคืนช้างสู่ธรรมชาติ กรรมการมูลนิธิศาลาเฉลิมกรุง กรรมการมูลนิธิ Asset World เพื่อการกุศล รวมถึงเป็นคณะกรรมการจัดหาและส่งเสริมผู้ให้โลหิตแห่งสภากาชาดไทย ที่สำคัญยังทำหน้าที่มารดาเลี้ยงดูบุตรธิดาให้เติบโตเป็นคนดีของสังคมดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าตามหลักความพอดีและพอเพียง ด้านครอบครัวสมรสกับนายเจริญสิริวัฒนภักดีมีบุตรธิดาห้าคน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานในพื้นที่จังหวัดเลยเป็นวันแรก วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดเลยทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันให้กับสุนัขและแมวของประชาชนในพื้นที่จังหวัดเลยเป็นวันแรก ซึ่งจังหวัดเลยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีประชากรสุนัขเป็นจำนวนมากและในบางพื้นที่มีสุนัขแมวจรจัดเป็นพาหะของโรคพิษสุนัขบ้า โดยทางจังหวัดได้กราบทูลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอำเภอท่าลี่อำเภอนาแห้วและอำเภอด่านซ้ายซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านมีประชากรสุนัขจำนวนมากจึงมีพระวินิจฉัยเลือกพื้นที่จังหวัดเลยในการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อลดจำนวนประชากรสุนัขและแมวรวมถึงกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปตามพระปณิธาน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายสุวัฒน์มัตราชปศุสัตว์จังหวัดเลยเฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์จำนวน หนึ่งพัน โดสเพื่อนำไปฉีดให้กับสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สร้างความเข้มแข็งในระดับท้องถิ่นให้เป็นเขตปลอดโรคพิษสุนัขบ้าตามโครงการ จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขของประชาชนจำนวนสามตัวพร้อมกับพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขเป็นที่ระลึก นอกจากนี้ยังมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างถูกวิธีเพื่อนำความรู้ที่ถูกต้องไปขยายผลสู่ชุมชนเป็นการปลูกจิตสำนึกในการดูแลรับผิดชอบสัตว์เลี้ยงของตนเองโดยไม่เป็นภาระของสังคม ต่อจากนั้นทรงงานวิสัญญีทางสัตวแพทย์ภายในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขของประชาชนรวมแปดตัว สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์วันนี้มีทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเลยร่วมให้บริการมีประชาชนนำสุนัขและแมวไปฉีดวัคซีนหนึ่งร้อยสิบห้าตัวและผ่าตัดทำหมันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตัว ซึ่งการทำหมันให้กับสัตว์เลี้ยงเป็นวิธีหนึ่งที่ได้ผลในการลดโอกาสการแพร่เชื้อและลดอัตราการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในคนและสัตว์ได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการกุศลในโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ด้วยการสนับสนุนเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์ในราคาพิเศษได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ สำนักพระราชวังขอแจ้งการวางพวงมาลาเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังขอแจ้งการวางพวงมาลาถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยวันเสาร์ที่ สิบสี่ และวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถวายสักการะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ทั้งนี้ผู้ที่ประสงค์จะวางพวงมาลากรุณาลงทะเบียนเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้อำนวยความสะดวกสถานที่ตั้งพวงมาลา โดยวันนี้ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตมีประชาชนจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนำพวงมาลัยและดอกไม้ไปถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ